เวลา 8:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2562 เป็นวันแรกในภาคเช้าเป็นผู้สำเร็จการศึกษาดุษฎีบัณฑิตประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูงมหาบัณฑิตและปริญญาบัณฑิตรวม 2,045 คน สำหรับพระราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2562 มีใจความตอนหนึ่งว่าเมื่อกล่าวถึงวิชาความรู้มีการที่เกี่ยวข้องโดยตรงอยู่2ประการคือการศึกษาเล่าเรียนและการใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์การที่บัณฑิตทั้งหลายได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาบัตรรับรองวิทยาฐานะนี้ ได้ชื่อว่ามาแสวงหาทรัพย์ปราชญ์แต่ก่อนสรรเสริญวิชาความรู้ว่าเป็นทรัพย์ที่ใช้ไม่หมดสิ้นผู้อื่นแย่งชิงไปไม่ได้เมื่อพิจารณาดูเห็นว่าทรัพย์คือความรู้นี้เป็นของประเสริฐจริงสติปัญญาความรู้ของมนุษย์นี้ยิ่งใช้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีมากขึ้นไม่มีวันหมดสิ้นเหมือนทรัพย์สินเงินทองหรือทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆ เพราะฉะนั้นผู้เป็นบัณฑิตจึงพึงหาทรัพย์คือวิชาความรู้นี้ไว้ให้มากไม่ควรหยุดหาความรู้ข้อนี้จะเป็นพื้นฐานอันมั่นคงในการใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ต่อไปคำว่าใช้ความรู้ให้เป็นเป็นเรื่องสำคัญความรู้ที่มีมากใช้ไม่เป็นก็ไม่เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ที่ว่าใช้ให้เป็นประโยชน์คือต้องมีสติปัญญาเลือกใช้ความรู้ให้เหมาะแก่การกาลเทศะบุคคลรู้เหตุรู้ผลของเรื่องนี้จะใช้ความรู้นั้นๆไปจัดการจึงจะใช้ความรู้ได้ถูกตรงเรื่องถูกต้องตามควร ไม่ผิดทำนองคลองธรรมเป็นประโยชน์ไม่ให้ร้ายแก่ตนและผู้อื่นอีกประการหนึ่งคือต้องรู้จักประสานความรู้ต้องรู้ตระหนักว่าวิชาความรู้ของตนเองฝ่ายเดียวนั้นไม่เกิดประโยชน์ที่แท้จริงได้ต้องอาศัยความรู้ความสามารถของผู้อื่นด้วย บัณฑิตจึงต้องมีใจเปิดกว้างรับความรู้ด้านต่างๆเพื่อทำให้การหรือแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงไปด้วยดีบัณฑิตผู้รู้จักศึกษาเล่าเรียนและใช้วิชาความรู้เป็นเช่นที่กล่าวมานี้จึงจะนับว่าเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์เป็นที่น่าชื่นชมของสถาบันเป็นที่น่ายินดีแก่ผู้ได้คบหาสมาคมยังประโยชน์ส่วนตนและบ้านเมืองให้ไพบูลย์สืบไปได้ เวลา 13:29 น.เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในภาคบ่ายมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จและเข้ารับพระราชทานปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ซึ่งในปีการศึกษา 2561 สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานถวายปริญญา ด้วยมีพระอัจฉริยภาพด้านศิลปกรรมศาสตร์ ทรงประยุกต์ความรู้และบูรณาการกับศาสตร์อื่นๆ ในลักษณะสหสาขาวิชา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ทรงสนับสนุนกิจกรรมด้านศิลปกรรมศาสตร์ในประเทศอย่างต่อเนื่อง และมีพระปรีชาสามารถโดดเด่นเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ด้านการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับภายใต้แบรนด์สิริวัณวรี พร้อมกันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา 2562 แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ พระราชทานกิตติบัตรแก่ผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์กิตติคุณ ประจำปีการศึกษา 2562 และพระราชทานกิตติบัตรรางวัลผลงานวิจัยดีเด่น กองทุนรัชดาภิเษกสมโภชประจำปี 2563 แก่อาจารย์และนักวิจัย แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และปริญญาบัณฑิต รวม 1,927 คน